สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะ และในคลิปนี้นะคะ มิ้นจะขอพาทุกคนไปทำบุญที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ซึ่งวัดที่มิ้นไปทำบุญนะคะ ก็จะมีวัดม่วงจังหวัดอ่างทอง แล้วก็วัดขุนอินทประมูลค่ะ ซึ่งทั้งสองวัดนี้นะคะก็เป็นวัดที่เก่าแก่ของจังหวัดอ่างทอง แล้วก็เป็นวัดที่หลายคนไปจังหวัดอ่างทองแล้วก็จะต้องไปค่ะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นยังไงนั้นมิ้นก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่ากดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ ถ้าทุกคนกดครบกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปทำบุญพร้อมกันได้เลยค่ะ มิ้นเดินทางมาถึงวัดม่วงแต่เวลาประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ แดดค่อนข้างร้อน แต่ว่ายังดีนะคะ ที่มีลมพัดโชยแผ่วๆเป็นระยะ ทำให้รู้สึกเย็นสบายมากขึ้น ถ้าอยู่ในร่มจะรู้สึกเย็น แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ย ก็คือแดดเปรี้ยงเลยค่ะ ตอนนี้มิ้นก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่คนมาไหว้พระสักการะบูชากัน มิ้นมากับคุณปู่ คุณย่า แล้วก็คุณพ่อค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระกันเสร็จนะคะ เราก็เตรียมตัวจะขึ้นไปสักการะหลวงพ่อใหญ่ค่ะ องค์หลวงพ่อที่ทุกคนเห็นอยู่นั่นเลยนะคะ องค์ใหญ่มากๆ ซึ่งทางวัดนะคะ เขาก็มีการประกาศเป็นระยะค่ะ ว่าหลวงพ่อใหญ่ที่นี่เป็นพระองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ สองคนนี้คือคุณย่าแล้วก็คุณพ่อของมิ้นค่ะ พอเห็นกล้องก็ยกมือขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักการะหลวงพ่อใหญ่กันค่ะ ร้อนมาก วัดม่วงนะคะ เดิมเป็นวัดร้าง สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบ ต่อมา เมื่อกรุงศรีอยุธยาได้เสียกรุงให้แก่พม่า ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ วัดแห่งนี้จึงเหลือแต่เพียงซากปรักหักพัง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ท่านพระครูวิบูลย์อาจารย์คุณ หรือหลวงพ่อเกษม อาจารย์สุโภ ได้มีการเริ่มบูรณะ และได้สร้างเสนาสนะต่างๆขึ้นค่ะ
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถี พระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่าน ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญบูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธมหานวมินทร์ศากยวิเศษชัยชาญ ณ วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ร่วมทำบุญบูรณะสีทอง ทาองค์พระใหญ่ สองพัน บาทต่อกระป๋อง
ในตอนนี้คุณปู่ของมิ้นก็กำลังสัมผัสปลายพระหัตถ์ของหลวงพ่อใหญ่เพื่อขอพรอยู่นะคะ เชื่อกันว่าการมาวัดม่วงแล้วสัมผัสปลายพระหัตถ์เพื่อขอพรจากหลวงพ่อใหญ่ จะทำให้พรของเราได้สมดังใจปรารถนาค่ะ มิ้นเองก็ได้ขอพรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่มิ้นจะขออุบไว้นะคะ ว่ามิ้นขอพรเรื่องอะไร เพราะเดี๋ยวถ้ามิ้นบอกทุกคนเนี่ย พรของมิ้นอาจจะไม่เป็นจริงนะคะ เดี๋ยวมิ้นก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศหลวงพ่อใหญ่บริเวณด้านหลังให้ทุกคนดูค่ะว่าใหญ่โตอลังการขนาดไหน หลวงพ่อใหญ่นะคะ หรือพระพุทธนวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ สร้างโดยหลวงพ่อเกษม เพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า ใช้เวลาสร้าง สิบหก ปี โดยสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ จัดเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่อันดับหนึ่งของเมืองไทย และใหญ่อันดับสี่ของโลก กว้าง หกสิบสาม เมตร สูง เก้าสิบห้า เมตร เทียบเท่ากับตึกสูง สามสิบสอง ชั้นค่ะ ในตอนนี้นะคะ มิ้นกับคุณปู่ก็เดินกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งของหลวงพ่อใหญ่เลยค่ะ คือหลวงพ่อใหญ่เขาองค์ใหญ่แล้วก็หน้าตักกว้างมากๆเลยนะคะ แค่ด้านบนถึงด้านล่างเนี่ย ตกลงไปมีโอกาสคอหักได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆจนจะถึงครึ่งแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าลมแรงมากๆ ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าลมแรงขนาดไหน เดี๋ยวมิ้นจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงลมชัดๆเลยค่ะ มันมันมีประวัติใน Google อยู่ ลมแรงมาก มันต้องเดินหันหลังอะ เนี่ยถ้าเราเดินอย่างเงี้ย ได้อยู่ ไม่ใหญ่โต ไม่คิดว่าจะลมจะดีขนาดนี้ ใช่ มันมันต้านทำให้เราเดินไม่ออกอะ ตอนเดินกับคุณปู่มินก็แปลกใจเหมือนกันนะคะว่านี่เรามาไหว้พระที่วัดม่วงอ่างทอง หรือว่าเรามาชายหาดกันแน่ เพราะว่าลมแรงสุดๆ เดินทีแทบจะปลิวได้อยู่แล้ว ตอนนี้นะคะ มินก็ได้วาร์ปจากตรงองค์หลวงพ่อใหญ่ลงมาที่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเขาก็มีการสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ทั้ง ชาดกสิบชาติของพุทธเจ้า และการจำลองเหตุการณ์ต่างๆในประวัติศาสตร์ไทยที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่เราเคยเห็นในอดีตในละครในการ์ตูน แล้วก็จะมีชาดกสิบชาติที่เราเคยเห็นผ่านตามาบ้างนะคะ จากการอ่านหนังสือหรือว่าการดูแอนิเมชันค่ะ ซึ่งก็ การที่ได้เห็นรูปปั้นแบบนี้ทำให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ มีอีกเรื่องที่น่าประทับใจและน่ายินดีที่มีจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ คือทางวัดเขาได้มีการให้เด็กนักเรียนมาเล่นดนตรีไทยให้คนที่ไปเที่ยวได้ฟังด้วยนะคะ เรามาเที่ยววัดเราก็อยากจะซึมซับบรรยากาศที่สงบผ่อนคลาย แล้วการได้ฟังดนตรีไทยที่น้องๆเล่นเนี่ย ก็ทำให้รู้สึกจิตใจสงบผ่อนคลายมากขึ้น แถมยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ น้องๆก็เก่งกันมากๆเลยนะคะ สำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่จำลองนรกค่ะ ใครที่เคยทำผิดศีลห้าข้อไหนไว้ มาดูโซนนี้น่าจะต้องมีร้อนๆหนาวๆกันบ้างนะคะ เปรตสองตนนี้ตัวสูงใหญ่มากๆ มิ้นลองเดินไปใกล้ๆนะคะ ตัวมิ้นสูงยังไม่ถึงเข่าเลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสำหรับคนที่ชอบดื่มสุราและของมึนเมานะคะ ก็จะต้องมาหลบกระทะทองแดง ด้านหน้าทุกคนเห็นกันที่ใส่โจงกระเบนสีแดงและผ้าคาดผมสีแดงที่ดูตัวดำน่ากลัวนะคะ นี่ก็คือนายนิรยาบาลที่กำลังลงโทษสัตว์นรกค่ะ ใครที่เคยทำกรรมอะไรไว้ตอนที่เคยเป็นมนุษย์นะคะ ก็จะต้องมารับผลกรรมที่ตัวเองเคยทำไว้ค่ะ ซึ่งก็เป็นความเชื่อทางพุทธศาสนานะคะว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง เราเคยทำกรรมอะไรไว้แล้วก็ต้องได้รับผลกรรมที่ตัวเองเคยทำไว้ค่ะ บุญที่เราทำต่อให้ทำเยอะมากแค่ไหนก็ไม่สามารถลบล้างบาปที่เคยทำไว้ได้เช่นกันนะคะ นอกจากสถาปัตยกรรมต่างๆที่น่าสนใจแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีตลาดอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่หิวก็สามารถไปเดินเที่ยวตลาดเพื่อหาของกินก็ได้นะคะ ราคาย่อมเยาสามารถจับต้องได้ค่ะ ถ้าทุกคนมาวันเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์เนี่ยตลาดก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่ามิ้นมาวันธรรมดาตลาดก็จะเล็กนิดนึงค่ะ ออกจากวัดม่วงนะคะ เราก็เดินทางกันต่อมาที่วัดขุนอินทประมูลค่ะ ซึ่งมิ้นลองเช็คระยะทางจากใน จี พี เอส แล้วนะคะ จากวัดม่วงมาถึงวัดขุนอินทประมูล ห่างกันเพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เดินทางแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ มิ้นเดินทางมาถึงวัดขุนอินทประมูลตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ แดดร้อนสุดๆเลยค่ะ วัดขุนอินทประมูลนะคะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัย เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาวถึง ห้าสิบ เมตร เดิมประดิษฐานอยู่ในวิหาร แต่ถูกไฟไหม้ปรักหักพัง เหลือแต่องค์พระตากแดดตากฝนอยู่กลางแจ้งมานับร้อยๆปีค่ะ องค์พระพุทธรูปนะคะ มีลักษณะและขนาดใกล้เคียงกับพระนอนจักรีศรีจังหวัดสิงห์บุรี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยเดียวกัน องค์พระนอนมีพุทธลักษณะที่งดงาม พระพักตร์ยิ้มละไม สงบเยือกเย็น น่าเลื่อมใสศรัทธาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในบริเวณวัดขุนอินทประมูล ยังมีซากโบราณสถานวิหารหลวงพ่อขาว ซึ่งเหลือเพียงฐาน ผนังบางส่วน และองค์พระพุทธรูป และในศาลาอเนกประสงค์มีศาลรูปปั้นขุนอินทประมูล และโครงกระดูกมนุษย์ ขุดพบในเขตวิหารพระพุทธไสยาสน์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ลักษณะนอนคว่ำหน้า มือ และเท้ามัดไพล่อยู่ด้านหลัง เชื่อกันว่าเป็นโครงกระดูกขุนอินทประมูล แต่บ้างก็ว่าไม่ใช่ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ที่มิ้นมาวัดขุนอินทประมูล มิ้นก็ยังรู้สึกประทับใจมากๆเหมือนเดิมค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีพระนอนที่ใหญ่มากๆแล้ว ยังมีรูปปั้นของคุณอินทประมูล แล้วก็โบสถ์วิหารที่เก่าแก่มากๆด้วยค่ะ ทุกคนก็สามารถมาสักการะบูชากันได้นะคะ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นของคุณอินทประมูลค่ะ จากที่มิ้นไปรีเสิร์ชมาเพิ่มเติมนะคะ คนส่วนใหญ่ที่มากราบไหว้ท่านขุนอินทประมูลเนี่ย ส่วนมากก็จะมาขอพรท่าน หรือบนบานในเรื่องความรักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรักสามเศร้า รักที่ไม่สมหวังและเรื่องการงาน ผู้ที่ได้ผลสำเร็จอย่างที่บนบานไว้นะคะ ก็จะนำสิ่งของมาถวายท่าน ที่เห็นก็จะมีรูปปั้นไก่ ไม้เท้า หรือปัจจัยทำบุญกับทางวัดค่ะ ตอนนี้มิ้น คุณพ่อและคุณย่าก็เดินมาถึงบริเวณองค์พระพุทธรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ว่าองค์พระพุทธรูปใหญ่โตมากๆเลยค่ะ ซึ่งก็จะมีหลายคนนะคะที่เหมือนเขาเช่าพื้นที่ค่ะ แล้วก็เขียนเป็นชื่อของตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ เวลาที่มาทำบุญหรือว่าสักการะบูชากัน ซึ่งวันนี้มิ้นก็มาเก็บบรรยากาศเฉยๆค่ะ แล้วก็มาทำบุญอีกนิดหน่อยนะคะ เวลาไปทำบุญกันเนี่ย ทุกคนเป็นสายไหนกันบ้างคะ ลองคอมเมนต์บอกมิ้นได้นะคะ ส่วนตัวมิ้นเองมิ้นเป็นสายขอพรค่ะ มิ้นจะไม่ค่อยเน้นบนบานศาลกล่าวเท่าไหร่ เพราะว่ามิ้นเป็นคนขี้ลืมมาก มิ้นกลัวว่าถ้าสิ่งที่มิ้นบนไปสำเร็จขึ้นมาเนี่ย มิ้นจะไปแก้บนไม่ถูกที่นะคะ แล้วมันจะเป็นเรื่องขึ้นมา ต้นปีนี้นะคะ มิ้นก็มีโอกาสได้มาทำบุญถึงสองวัดเลย ซึ่งมิ้นก็รู้สึกมีความสุขและอิ่มอกอิ่มใจมากๆ มิ้นขอให้ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เรามาอนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันค่ะ ขอให้ทุกคนได้รับผลบุญที่มิ้นได้ทำในครั้งนี้ด้วยนะคะ